ราคาของเหรียญ Bitkub Coin ร่วงทะลุ 50 บาทอย่างรุนแรงหลังจากที่ SCB ประกาศล้มดีลซื้อหุ้น Bitkub เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวเหรียญขวัญใจนักลงทุนชาวไทยอย่าง Bitkub Coin ที่ราคาทรงตัวมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วตอนนี้ดูเหมือนจะหลุด 50 บาทไปซึ่งในขณะนี้ราคาของ Bitkub Coin อยู่ที่ราวๆ 49 บาทซึ่งเป็นการหลุดระดับ 50 บาทเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ทำ all time high ที่ราคา 580 บาทในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาโดยสาเหตุหลักๆนั้นอาจมาจากข่าวของ SCB ประกาศล้มดีลเข้าซื้อหุ้น Bitkub ทั้งนี้ SCBX ได้ทำหนังสือแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์เพื่อยกเลิกธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนในบริษัท Bitkub ออนไลน์จำกัด ตามที่ประชุมของคณะกรรมการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์หรือที่เรารู้จักกันในนามของ SCBS ผู้ซื้อในการประชุมครั้งที่ 13/2564 เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน ปี 2564 ได้มีมติให้ SCBS ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของทางบริษัท SCBX จำกัดมหาชนเข้าทำสัญญาซื้อหุ้นในบริษัท Bitkub ออนไลน์จำกัดจากบริษัท Bitkub Capital Group Holding ผู้ขายในสัดส่วน51%ของจำนวนหุ้นทั้งหมดของ Bitkub คิดเป็นมูลค่าแล้วรวมประมาณ 17,850 ล้านบาทร่วมเรียกว่าธุรกรรมการซื้อขายหุ้นนั้นตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาบริษัท SCBS ได้ร่วมกันดำเนินการตรวจสอบทางธุรกิจด้วยความรอบคอบอย่างระมัดระวังและได้รับความร่วมมืออย่างดีจากผู้ขายและ Bitkub โดยในระหว่างกระบวนการตรวจสอบทางธุรกิจบริษัทและ SCBS ได้เห็นศักยภาพและความสามารถในหลากหลายด้านของกลุ่ม Bitkub และเห็นโอกาสในการร่วมมือด้านการพัฒนาและปรับปรุงการดำเนินการธุรกิจของ Bitkub ในอีกหลายด้านอย่างไรก็ดีถึงแม้การตรวจสอบทางธุรกิจจะไม่มีข้อบ่งชี้ถึงความผิดปกติอันเป็นนัยสำคัญซึ่งไม่สามารถแก้ไขได้แต่เนื่องจากทาง Bitkub ยังมีประเด็นคงค้างที่ต้องดำเนินการหาข้อสรุปตามคำแนะนำและคำสั่งของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ซึ่งยังมีความไม่แน่นอนในเรื่องระยะเวลาในการหาข้อสรุปดังกล่าวผู้ซื้อและผู้ขายจึงได้ตกลงร่วมกันที่จะยกเลิกธุรกรรมการซื้อขายหุ้นในครั้งนี้